สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อ่ะต่อจากคลิปที่แล้วครับที่ผมจะให้ดูพระหลวงพ่อทวด เป็นเหรียญนะครับเหรียญไซส์กลางไซส์ใหญ่นะครับ วันนี้ขอรัดคิวเลยกันแล้วกันนะครับพอดี ไปค้นหิ้งพระมาเจอ หลวงพ่อทวดมาสององค์นะครับซึ่งเป็น หลวงพ่อทวดพิมพ์พระรอด เนื้อว่านคลุกรัก ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ คือรุ่นนี้นะครับ แล้วก็อีกองค์หนึ่ง เนื้อเดียวกันนะครับเนื้อว่านคลุกรักพิมพ์พระรอดเหมือนกันแต่เป็นของปีห้าสิบนะครับ ปีห้าสิบกับปีสี่สี่จะมาเปรียบเทียบกันให้ดูว่าแตกต่างกันตรงไหนนะครับระหว่าง สององค์นี้ ซึ่งเป็นพิมพ์เดียวกันเป็นเนื้อเดียวกัน พิมพ์เดียวกันเนื้อเดียวกัน แต่สร้างคนละปีกันนะครับ เหมือนกันเบ๊ะเลยนะครับอ่ะมาชมกันเลยครับ นี่องค์จริงๆอยู่นี่นะครับ ซูมดูซิ ซูมไปดูซิแตกต่างกันตรงไหน เห็นไหมครับ ความแตกต่างไม่มีเลยนะครับข้างหน้า เป็นเนื้อว่านคลุกลัก พิมพ์พระรอดเหมือนกัน เนื้อเดียวกันพิมพ์เดียวกันนะครับแต่ว่าสร้างคนละปีกัน เดี๋ยวให้ดูข้างหน้าไปก่อนนะครับ ให้ดูข้างหน้าไปก่อนพอจะเดาออกไหม ว่าแตกต่างกันตรงไหน ไม่มีความแตกต่างเลยนะครับ เพราะว่าพิมพ์เดียวกันนะครับดูรายละเอียดดูความคมชัดของพิมพ์ เหมือนกันหมดทุกอย่างหูตาจมูก ฝ่ามือฝ่าเท้าจีวร กีบบัว เหมือนกันหมดนะครับเหมือนกันหมด แต่ผมจะให้ดูด้านหลังครับความแตกต่างจะอยู่ที่ด้านหลังนะครับระหว่างปีสี่สี่กับปีห้าสิบ องค์ซ้ายมือ องค์ซ้ายมือจะมีรอยแตกลานหน่อยหนึ่งนะครับ องค์ซ้ายมือด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับ องค์ขวามือ เห็นไหมครับเห็นความแตกต่างหรือยัง สังเกตดูนะครับความแตกต่าง ตรงสกนะครับเดี๋ยวผมหา หาปากกาก่อนเดี๋ยวชี้ให้ดูความแตกต่างกันนะครับ ความแตกต่างจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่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  นี่รุ่นแรกปีสี่สี่นะครับโค้ดตรงนี้เดี๋ยวซูมอีกนิดหนึ่ง โค้ดตรงนี้จะเป็นรูแหลมๆลงไปนะครับ ส่วนปีห้าสิบโค้ดจะอยู่ตรงนี้นะครับโค้ดจะอยู่ตรงนี้เป็นเลขศูนย์นะครับเป็นเลขศูนย์ เลขศูนย์ตัวใหญ่เลยนะครับ เป็นวงกลมเป็นเลขศูนย์เลยปี ปีสี่สี่นี้จะไปดูแหลมๆลงไป นี่แตกต่างกันตรงนี้นะครับความแตกต่างกันตรงนี้ ซึ่งเมื่อคลิปก่อนๆนู่นที่ผมถ่ายให้ดูนะครับถ่ายให้ดูพระปลอมพระแท้กับพระปลอมจะมีพิมพ์พระรอดอยู่รู้สึกว่าจะเป็น อี พี ที่ยี่สิบสี่นะครับ ลองกลับไปดูนะครับ อี พี ที่ยี่สิบสี่ มันมีตัวอย่างพระปลอมอยู่ในนั้นนะครับมีพิมพ์เตารีดกับพิมพ์พระรอด แต่เสียดายวันนี้พิมพ์พระรอด มันชำรุดไปแล้วนะครับหลังจากที่ผมถ่ายคลิปวันนั้นแหละ ผมไปแกะด้านหลังออกมันก็เลยชำรุดไปเลยนะครับ เลยไม่ได้เปรียบเทียบให้ดูเลยนี่จะเป็นแบบนี้นะครับ ด้านหลังมันชำรุด ดูเฉพาะด้านหน้าก่อนกันแล้วกันนะ นี่ครับ ของแท้สององค์ของปลอมหนึ่งองค์ เปรียบเทียบกันให้ดู สังเกตไหมครับ ของปลอมจะองค์เล็กกว่านะครับของปลอมองค์เล็กกว่าเพื่อนเลย นะนั่งเท่ากันของปลอมเล็กกว่าน้อยหนึ่งนะครับ ของปลอมเล็กกว่าน้อยหนึ่ง เสียดายไม่ไม่มีให้ดูด้านหลังนะครับด้านหลังเข็มมันหลุดไปตั้งแต่วันที่ผมถ่ายคลิปแล้วนะครับ ถ่ายคลิปคลิป อี พี ที่ยี่สิบสี่นะครับผมถ่ายคลิปนั้นแล้วเข็มตัวนี้หลุดออกไปนะครับ เข็มหลุด ก็เลยไม่สมบูรณ์เลยครับทีนี้เลยเปรียบเทียบกันไม่ได้ อ่ะเดี๋ยวมาซูมดู ใกล้ๆว่ามีมวลสารอะไรบ้างนะครับ เอาละเรามาซูมดูรายละเอียดนะครับซูมดูความคมชัดของพิมพ์นะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับรายละเอียด ความสวย เดี๋ยวซูมให้ดูหน้าตาก่อน หน้าตาหล่อไหมจมูกโด่งไหมนะครับมีหูมีตามีจมูกนะครับ มีเส้นหน้าผากหนึ่งสอง สามสี่
แม่ของเขาแต่การข้าวเหนียวเยอะ
เส้นหน้าผากสี่เส้นนะครับ สวยคมชัดสมบูรณ์ดีมากเลยนะครับ แต่องค์นี้จะมีแตกลานหน่อยหนึ่งนะครับ
ไอ้น้องเขาไม่ได้ไปเบิกตังค์มัน หัวเขา
พระที่แตกลานเนี่ยบางองค์จะแตกลานตั้งแต่
ว่า ว่าเขาต้องไม่ว่างเอารถ
การปั๊มเลยนะครับเพราะว่าเป็นพระที่เนื้อแข็ง
พอจะมีแท็ก
เนื้อว่านร้อยแปดชนิดผสมกับยางรักเข้าไปนะครับทำให้เนื้อพระนี่แข็งแกร่งทนทานนะเวลาฝังเข็มเข้าไปเนี่ยก็เลยมีการแตกปริเพราะว่าเป็นองค์พระที่เล็กนะครับ
วันนี้มันไม่ว่าง ไอ้น้องฟังมันไม่ว่างต้องไปสแกน
พระที่เล็กประมาณ
เอารถไปให้ด้วย
ประมาณปลายนิ้วเราอะนะครับ
แล้วก็ป่ารถกดทิ้งว่าไม่ได้
พอสกเนี่ยมันเข็มใหญ่ ฝังเข้าไปก็เลยมีการแตกปริเกิดขึ้นเป็นบางองค์นะครับ นี่คือของปีสี่สี่
บอกมันว่าแท็กไปไหนต้องกลับมาทำงาน
ดูรายละเอียด มวลสารอาจจะไม่เห็นนะครับมวลสารอาจจะไม่เห็นพวกผงแร่อะไรอาจจะไม่เห็นนะครับ
มันตามให้ที่ไม่ไว้ใจ
เพราะว่าจะฝังอยู่ในเนื้อพระหมดไม่เหมือนกับเนื้อว่านร้อยแปดนะครับเราจะเห็นสนิมเขียวพวกนั้นขึ้นมาด้วยเห็นเนื้อว่านเห็นคราบว่าน บางองค์ก็จะมี ผงมันเป็นเม็ดเป็นเม็ดอยู่ แต่เนื้อนี้จะไม่เห็นนะครับ จะเป็นเนื้อดำมันวาวแบบนี้เลย อ่าสำหรับท่านผู้ชมท่านไหนนะครับ ที่มีพระรุ่นนี้นะครับ หรือพิมพ์นี้เนื้อนี้อยู่แล้วนะครับ บางบางคนจะออกเป็นเนื้อขาวๆนะครับ มีคราบแป้งขาวๆเกาะอยู่ ถ้าอยากให้สวยแบบนี้นะครับ ให้เอาน้ำมันมะกอกนะครับ ชุบกับสำลี มาเช็ดเช็ดเช็ด องค์นี้จริงๆแล้วจะเป็นเนื้อขาวๆหน่อยหนึ่งนะครับ ผมใช้น้ำมันมะกอกเช็ด ก็จะมันวาวแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยสวยงามก่อนที่เราจะไปเลี่ยมนะครับทำความสะอาดหน่อยนึงเอาไปเลี่ยมกรอบทองนะครับมันจะสวย ดูกลีบบัวครับให้ซูมให้ดูฐานบัว เห็นไหมครับจะเห็น จะมีเศษเช็ดชู่ขาวๆขาวๆแปะอยู่ผมใช้เช็ดชู่เช็ดออกนะครับ ถ้าอยากให้พระสวยๆมันวาวแบบนี้นะครับ ใช้น้ำมันเช็ดเอาได้เหมือนกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูด้านหลังบ้าง อ่านี่ครับให้ดูด้านหลัง ด้านหลัง พระรุ่นนี้นะครับพิมพ์พระรอดเนื้อว่านคลุกรัก ส่วนมากเลย ด้านหลังจะเป็นรอยมือนะครับรอยมือกดพิมพ์ตรงนี้นะครับ อ่าไม่ใช่ไม่ใช่รอยมือหลวงพ่อนะครับเป็นรอยมือของทหารของช่างที่เขามากดพิมพ์นะ สมัยนู้นใช้ทหารนะครับเกณฑ์ทหารมา นั่งเรียงแถวกดคนละบล็อกคนละบล็อกเป็นบล็อกยางนะครับใช้มือกดเอา ก็จะมีรอยมือของคนกดแต่ละบล็อกแต่ละบล็อกอยู่ นี่โค้ดอยู่ตรงนี้นะครับ ปี สี่สี่ โค้ดจะเป็นรูแหลมๆลงไปนะครับ รูเล็กๆนะรูไม่ใหญ่มากนะครับ แล้วก็เป็นเงินผสมนะบางท่านเขาก็เรียกว่า ตอกออะไรนะ ปากก้าหรือนิกเกิล แต่ผมจะเรียกว่าเงินผสมกันแล้วกันนะครับผมเรียกตามตามหนังสือนะเงินผสมหนังสือเขาบอกว่าเป็นเงินผสมนะครับ โค้ดจะอยู่ซ้ายมือเรานะครับโค้ดจะอยู่ซ้ายมือเราถ้าเป็นเนื้อคลุกรักนะครับโค้ดจะอยู่ซ้ายมือเรา แต่ถ้าเป็นเนื้อว่านร้อยแปดเลยจะไม่เป็นสีดำแบบนี้นะครับจะออกโทนสีแดงๆส่วนโค้ดไอ้ตุ๊ตู่ที่เขาตอกเนี่ยจะอยู่ขวามือเรานะครับ อยู่ขวามือเรา อ่ะเดี๋ยวทีนี้จะมาเปรียบเทียบปีห้าสิบนะครับอันนี้คือปีสี่สี่นะครับนี่สังเกตโค้ดปีสี่สี่ ปีสี่สี่อยู่ซ้ายมือเดี๋ยวมาดูปีห้าสิบบ้างนะครับ อ่ามาดูโค้ดของปีห้าศูนย์ครับทีนี้ เห็นไหมครับรู มันจะเป็นวงกลมเลยนะครับจะไม่ใช่รูแหลมๆลงไปนะครับ เป็นรูปวงกลมเลยเหมือนเลขศูนย์เลยนะครับตอกอยู่ซ้ายมือเหมือนกันนะครับ อยู่ซ้ายมือแต่อยู่ต่ำมานิดนึงนะครับ เพราะมันเป็นเป็นวงกลมใหญ่ๆก็เลยต้องเลื่อนลงมาตอกข้างล่างหน่อยหนึ่งนะครับข้างบนตอกไม่ได้ ข้างบนพื้นที่ตอกไม่พอนะครับก็เลยเลื่อนลงมาตอกอยู่ตรงนี้ เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับเนื้อเดียวกันเลย พวกมวลสารพวก ผงแร่อะไรนะมันจะไม่ค่อยเห็นนะครับไม่ค่อยเห็น จะเห็นเป็นบางองค์เท่านั้นนะครับ ดูโค้ดโค้ดด้านหลัง จุดสังเกตคือด้านหลังนะครับเพราะว่าด้านหน้าเหมือนกันหมดเลยนะครับเนื้อนี้ ด้านหน้าเหมือนกัน ปีห้าศูนย์นี้สกก็จะใหม่หน่อยนะ ใหม่กว่าปีสี่สี่ ปีสี่สี่ก็นานแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันบ้างนะครับ อ่านี่ดูด้านหน้านะครับด้านหน้าของปีห้าศูนย์นะครับ สวยคมชัดเหมือนกันนะครับมีปากมีจมูกมีหน้ามีตา เส้นหน้าผากอะไรชัดเจนหมดเลยนะครับ เส้นสายจีวรฝ่ามือฝ่าเท้ามีนิ้วเท้าด้วยนะ กีบบัวคมชัด มีความมันวาวเหมือนกัน เนื้อพระมีความมันวาวเหมือนกันแข็งแกร่ง มันเป็นพระที่เก็บสะสมได้ง่ายนะครับเนื้อว่านคกรักนี่ รุ่นนี้ทางวัดไม่มีแล้วนะครับรุ่นนี้ทางวัดไม่มีแล้วนะครับ หมดไปแล้วหมดไปแล้วสององค์นี้คือผมไปค้นเจอที่หิ้งพระมานะครับเนี่ย ถ้าเจอตั้งนานผมก็ถ่ายให้ดูแล้วนะเพิ่งจะไปเจอมา เพิ่งจะไปเจอก็เลยมาถ่ายเพื่อให้เป็นความรู้นะครับสำหรับนักสะสมมือใหม่นะครับ บางคนชอบไปก็ไม่รู้ได้ไปก็ไม่รู้ว่าปีไหนปีไหนนะ อ่าโอเคนะครับความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับพอจะน่าจะ ได้รู้กันบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบใกล้ๆกันให้ดูสององค์ อีกทีหนึ่ง เปรียบเทียบให้ดูกันครับสามองค์เลยเปรียบเทียบให้ดูสามองค์เลย พระแท้สององค์นี้นะครับพระแท้สององค์นี้ส่วนองค์นี้พระปลอมนะครับ เปรียบเทียบเนื้อครับเห็นไหมเขาพยายามจะทำให้เป็นเนื้อเนื้อคลุกลัก แต่ความดำจะไม่ได้นะครับ ความดำความมันวาวจะไม่ได้ ซึ่งองค์ขวามือสุดนี่จะเป็นพระปลอมนะครับ สังเกตดูไหมเหมือนกันไหมครับ ถ้าคนไม่เคยเจอองค์จริงๆนะครับ จะไม่รู้เลยนะครับ ใกล้เคียงกันมาก แต่ความดำความมันวาวจะไม่ได้ อีกอย่างหนึ่งเข็มด้านหลังจะไม่ได้นะครับ ลองเข้าไปดู อี พี ที่ยี่สิบสี่นะครับ เข็มจะเบอร์เบอร์จะไม่คมชัดเหมือนกับ ของจริงเขานะครับ นี่ ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับมือใหม่ที่ หัด สะสมพระเครื่องของพระทวดวัดห้วยมงคลนะครับ ฝากไว้เพื่อเป็นความรู้นะครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ ที่ เข้ามาร่วมรับชมมาศึกษาหาความรู้นะครับ กับคลิป ของพระทวดวัดห้วยมงคลนะครับ ขอบคุณ ขอบคุณจากใจจริงนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับ